โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
บูมอส มีคนมีแฟนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์คือ คงไม่มี
พี่เชื่อว่า เก้าร้อยเจ็ด คนผู้เล่น มีแฟนไปแล้ว เก้าร้อย คน
อีกเจ็ดสิบคนไม่มี
คนเขาแต่งเขาแต่งชุดนอกได้นึกออกไหมพวกพี่ก็ต้องตามเช็คเหมือนกันเพราะอยากให้เข้าใจพวกพี่ด้วย ถ้าพวกเข้ามามันก็จะกลายเป็นแบบนี้อีกเออ
ใช่ครับพี่
ก็เป็นว่าต่างคนต่างขอโทษดีกว่าพี่เพราะมันไม่รู้
ขอโทษครับขอโทษ
แยกย้ายกันไปดีกว่า
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษครับ
พี่ก๊อตเราเวลาของแก๊งพี่คือเวลาเช็คบัตรเขาไม่ดูบัตรใช่ไหมจะติดปัญหาตรงนี้เพราะมันใส่ชุดเดียวพี่เลยไอ้พวก ยู เค อ่ะ มันชุดคล้ายๆกันอะสีดำเหมือนกันอะ
แถวนี้มีของโก้ป่าวะ
พี่ไปถามพี่ไปถามมาเราว่าเรื่องกฎเรื่องอะไรเงี้ยมึงต้องรอพี่ก๊อตเออถึงวันที่
เอางี้ได้ไหมถ้าสมมติว่าบอกว่าบอกว่าเป็น X ก็คือ X ไปเลยบอกว่าถ้าสมมติพวกผมขอดูบัตรปุ๊บบอกเลยอยู่ X จบจบเลยก็ดีกว่าพี่
ใช่พี่บอก
ถ้าพวกพี่ขอขอพวกผมดูบัตรพวกผมผมบอกเลยว่าผมอยู่อยู่กับอาตู้จบใช่ไหม
เออได้
จะได้ไม่ต้องแทง
อันนี้เคลียร์แล้วพี่ก๊อตเคลียร์กับตู้ใช่ป่ะ เคลียร์ใช่ป่ะ
แต่ว่ามึงนะ
ไม่เคลียร์เคลียร์แล้วใช่ป่ะเคลียร์ใช่ป่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมึงมานี่ดิพวกไอ้ร้อยฟาร์ม
ไม่ไม่ถ้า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 มึงตอบอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ดิถูกป่ะ
ไม่
เหลี่ยมแล้วงั้นอ่ะ
อันนี้เคลียร์ใช่ป่ะฮัลโหล
เคลียร์แล้วครับพี่เคลียร์แล้วพี่เคลียร์แล้ว
แล้วพี่จะแทงกันทำไมพี่จะแทงกันทำไมพี่ก๊อตพี่จะแทงกันพี่จะใส่กันทำไมพี่จะแทงกันทำไมพี่ก๊อตพี่จะแทงกันทำไม
พี่
เราอยู่แก๊งเดียวกันมาก่อนด้วยพี่แทงกัน
มันก็อยู่กันเดียวกันมาก่อนสกุลสกุลเวแล้วพี่แทงกันทีมไหมอ่ะเอ้าพี่ก๊อตแล้วพี่ตีทีมไหมอ่ะ
รักกันนะ
พี่ทำน้องพี่ทำน้องชายไปกี่รอบแล้วฮะพี่ทำน้องกี่รอบแล้ว
รักกันเดี๋ยวดีกันลุง
รอบไป
สวย
นี่เขาน่าจะทะเลาะกันจริงๆปะ เขาแยกกันออกเหรอว่าใครคือใคร
ไม่รู้เดี๋ยวยังแยกไม่ออกเลย
อย่ามาแล้ว
ไปด้วยไปด้วย
ขึ้นรถมาขึ้นรถมา ถอยเดี๋ยวถอย
จุบเราจุบเราจุบเรา
นี่มามาแอนโทนี
ไอ้เกี้ยวไอ้เกี้ยว ไอ้เกี้ยว
รีบมารีบมา
นั่งลงนั่งลงซ่อนซ่อน เกิดเกิดอะไรขึ้นวะ
พี่อะไรนี่ทำไม เราก็อยู่เฉยๆไง
ไม่เขาถีบพี่ออกจากรถฮัลโหลเจลได้ยินปะเนี่ยถอยถอย เขาโดนถีบออกจากรถ
วิมึงงงอ่ะไม่รู้ได้เป็นทีมไหนอ่ะแล้วคนใส่ชุดอย่างเยอะสีดำอ่ะ
คุยคุยด่าได้
หนีหนีเหมือนหมาไอ้เหี้ย
คุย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 ที่แก๊งไอ้สัตว์คุยคุยคุย
โง่ไอ้สัตว์
คุยอย่างคุยคุยกากจัดเลยคุย
ทำข่าวแทนที่เก็บแป๊ก
ไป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 
แทนที่เจ
ไปกันต้นตีนไปคุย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 อะไรไอ้สัตว์คุยอะไรมึง
คุยอะไรมึงเสือกคุยอะไรสัตว์กูจะ
คุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะ
มึงมึงไม่ต้อง
ตายน่ะคุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะ
มึงจำคำพูดมึงไว้มึงจำคำพูดมึงไว้
คุยอะไรตายเหี้ยควายเป็นคุยอะไรสัตว์เป็นคุยอะไรแล้วเป็นคุยอะไรแล้วมึงเป็นคุยอะไรสัตว์สภาพมึงมีเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยควายสัตว์ยังนั่งต่อยอยู่เลยเหี้ยควายตัวตลกไอ้เหี้ยควายสัตว์ไอ้เหี้ย
อุ้มศพขึ้นรถกูอุ้มศพขึ้นรถกู
อุ้มอะไรเฮ้ยมึงอุ้มอะไรมึงบ้าบ้าเฮ้ยอุ้มไรอุ้มไรอุ้มไร
คุยอะไรกัน
คุยอะไรคุยตายดิเหี้ยควายคุย
คุยอะไรอ่ะ
คุยอะไร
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 คุยอะไรอ่ะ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 คุยอะไรอะไรมึงอ่ะคุยอะไรอ่ะคุยคุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะ
เปล่าไอ้ขยะ
ไอ้ควายไอ้สัตว์
มึงเอาไปเก็บ
เอาศพด้วยเอาศพออกมาด้วยเอาศพออกมาเอาศพออกมาตรงนี้
แต่คำว่าคุย
ก็มันด่าได้เขาก็ไม่เคยได้ด่า
อย่างเดียวเลย
หิวกล้วยเลย
มึงโบ๊ทที่อะไรสัตว์มึงเป็นปะมึงเป็นปะเป็นปะไอ้ควายมึงเป็นปะมึงเป็นปะเนี่ย
คุยอะไรมึงคุยอะไรมึงคุยอะไรมึงทำอะไรของมึง
ถูกไหมนะ
เฮ้ยมึงเอาไปเก็บดิไอ้ไม้เนี่ยมึงมึงมึงไม่ได้ตีหรอกเว้ย
มึงเป็น
นักเลงไอ้สัตว์นักเลงเหรอนักเลงเหรอนักเลงเหรอ
ไปไปไอ้เหี้ยแก่ไปมึงต่อยกูเหรอมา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 ไปไหนมึงไปไหน
นักเลงแล้วเป็นควายแล้วสัตว์นักเลงแล้วเป็นควายแล้ว
คุยแล้วเป็นคุย กูจะทำมึงด้วย
นักเลงแล้วเป็นควาย
มาดิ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 มึงทำดิมึงทำ
ทอฟฟี่มาแล้ว
มึงทำกูได้
ไหวแล้ว
ไปทำศพทำศพไปสี่แยกร้านเสื้อผ้า
อะไรมึงอะไรมึงไอ้รั่ว
เลยรั่วอะไรมึงรั่วอะไรมึงไอ้เหี้ยเตี่ยว
เราอยากใส่ใจจังเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวเตี่ยวอะไอ้เหี้ยเขาขอให้มาจุ๊บขอให้มาจุ๊บมึงแม่งจุ๊บอย่างเดียวเลย
ยังไม่มีอะไรควายโง่ไอ้สัตว์เหี้ยวุ้นก็ไม่มีเหี้ยโง่
ทำอะไรวะไอ้เหี้ย
มึงโง่ไงมึงโง่มึงโง่
อะไรแต้มเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรไม่มีอาวุธพอมาเล่นกากไอ้เหี้ยใครเขาด่าให้มาไอ้เหี้ย
ทำไรทำไรแล้วทำไรแล้วแล้วทำไร
ไอ้เหี้ยเขาไม่ทำได้ไหมพี่โทนี่ยอมรับป่ะมึงทำได้ไหมพี่โทนี่ยอมรับป่ะว่ามึงกำลังทำอยู่นะว่ามึงกำลังทำอยู่นะว่ามึงกำลังทำอยู่นะไอ้เหี้ยควายไปไกลไปไกลต้นตีเลยไปไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตัวถ่วงแก๊งไอ้เหี้ย
มาบอกทำแต้มปัญญาอ่อนนี่เหี้ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
คำเดียวเลย
เออตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
อุ้ยหล่อพี่หล่อ
เฮ้ยเรียกเรียกชื่อตัวเองหน่อยพี่โทนี่จะได้จำมึงได้พี่โทนี่จะได้จำมึงได้
เป็นครัวแหละเป็นครัวแหละ
เป็นครัว
เป็นคุยเลยเป็นคุยเลยเอ้ย
พี่โทนี่จะได้จำมึงได้
เมื่อไหร่กูตายกูอยากตายว่ะกูอยากตายว่ะกูอยากตาย
มึงได้ตายแล้วมึงได้ตายแล้ว
มึงได้ตายแน่มึงได้ลงนรกแน่
อ่าไอ้เหี้ยเตี่ยวฮะ
มึงยอนมึงมึงอะไรของมึง
ไอ้บอดไอ้บอดไอ้เหี้ยบอด
เฮ้ยเขาใช่
ขอโทษ
ใช่เปล่า
เกี่ยวไม่เกี่ยว
โทษครับโทษครับ
คิดอะไรของมึงเนี่ย ขอบคุณสำหรับการแชร์ข้อมูลนะคะ
ตรงนู้นตรงนู้น
เอ่อมีคนเฝ้าอยู่มีคนมีคนมีมีคนเฝ้าอยู่
ฝั่งลุงก็ชนะ
หนูยังดูไม่ออกเลยฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนวะ
พี่ยังดูไม่ออกเหมือนกัน
ลีก็ดูไม่ออกเหมือนกัน
ที่ถ้าคนขับรถมา ลงเดินลงไปเบิกรถเขาก็นึกว่าเป็นปะ
เขาทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะ
เออเออไปอยู่บน
เหมือนเขานัดตัดนัดนัดกันตีเฉยๆปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทะเลาะกันเรื่อง
อ๋อเรื่องคนชื่อลักกี้
แก๊งดูดัดดีเขาไม่ชอบประมาณนั้นต้องไปเด้าดูไว้ประมาณนี้
อะไรนะ
คนชื่อลักกี้ฝั่งพวกลุงดำไม่ชอบนะเขาก็ไปเข้าดูไว้
ก็เลยดีดัน
ก็เลยตีกัน
อ๋อ
ไม่ใช่มันแปลภาษา
ขึ้นเหรอคะ
เขาตีเขาค่ะ
อ๋อ
เอาเลย
สาเหตุคืออะไรเหรอคะ
สาเหตุคือคนที่เขาไม่ชอบไปเด้าอีแก๊งนั้นที่เขาก็เลยตีค่ะ
อ๋อ บอกมาเลยเดี๋ยวตีกันอีกรอบแน่เลยอ่ะ
เขาไปกันแล้วอ่ะ
พี่อานะถ้าเป็นอย่างเนี้ยผู้ฝั่งฝั่งมามีก็ได้แค่สิบห้าคนใช่ไหม
ก็น่าจะใช่นะ แต่เขาขึ้นแกงแล้วหรือยังถ้ายังไม่ขึ้น อ่าถ้านั้นแสดงว่าฝั่งลุงดำเขาได้สามสิบคนไง
ใช่ แล้วฝั่งมามีก็ได้แค่สิบห้าคน
ไปต่อย
แล้วเขาใส่ชุดไม่เหมือนกันเขาจะแยกออกยังไง
อันนี้ค่ะนะสกอตเวนดัมโอเวอร์อาเฟยเหรอ
สวัสดี
ทรอป
ชื่อว่า X ครับ
แพร อเล็กคินแพนดอร่า
S ใช่ครับ ต้องเซ็กซี่เซ็กซี่นิดหนึ่งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะไม่ให้
อะไรอ่ะ